เขายังอยู่เหรอคุณปอมแปมอะ
คือตัวเขายังอยู่แต่สติเขาไม่อยู่แล้ว
ตัว หน้าคุณแดงมากนะ เขินกับเรื่องนี้เหรอฮะ นะครับ เอาล่ะถามความรู้สึกนักแสดงแต่ละท่านเลยนะครับกับ เธอ ฟอร์ แคช ได้ดูพร้อมกับทุกคนด้วยเป็นไงบ้างครับ
ผมมีความสุขมากเลยครับหมายถึงว่า ผม ให้เครดิตทีมงานทุกคนเลยผมให้เครดิต ทุกคนเลยจริงๆหมายถึงว่าผมคือเราทำงานในส่วนของเราเสร็จไปตั้งแต่เราปิดกล้อง แล้วผมก็ไม่มีโอกาสได้ดูเลย แล้วมาดูพร้อมกันกับทุกคนวันนี้แล้วผมรู้สึกว่า ทุกคนทำงานกันแบบตั้งใจจริงๆผมแบบ ขอบคุณมากครับผมรัก หนังเรื่องนี้มากๆขอบคุณมากครับ
ปรบมือให้ไบรท์วชิรวิชญ์ครับ อิ๋ม เป็นไงบ้างครับ
ดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆมากๆมากๆขอบคุณพี่วาขอบคุณทีมทุกคนขอบคุณนักแสดงทุกๆท่านมากๆเรารู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ ตอนเพิ่งดูเสร็จ I'm still like speechless แบบ ยังพูดไม่ออก เออ ดีใจมากๆค่ะดีใจที่ได้เป็นอิ่ม ดีใจที่แบบ ได้ partner ที่ดีอย่างไบรท์เล่นเป็นโบ flawless incredible absolutely chef's kiss ค่ะ สุดยอดพี่เบนซ์ ว้าวมากค่ะ พี่ปอมแปม อ่ะฮัลโหลโอเคสวย <laughs>
ขอไมค์ให้น้องยาย่าหน่อยครับ
ไม่หายเลย
พี่เบนค่ะ
พี่เบน เออจริงๆต้องขอบคุณวาเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆวาโทรมาคุยเองติดต่อเองว่า
ครับ
พี่ครับผมอยากได้พี่มากเลยครับอะไรเงี้ยเพราะจริงๆอะเบนก็ไม่ได้เล่น อะไรมานานมากแล้วแล้วก็คิดว่าเออคงจะหยุดไปอีกสักพักนึงเลยอะไรเงี้ย
ครับ
แต่วาบอกว่าพี่ครับเรื่องนี้เออบทอันเนี้ยมันต้องพี่เลยครับอะไรเงี้ยเราก็เออดีใจนะที่นึกถึงพี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เอาจริงๆตั้งแต่เล่นมาก็รู้สึกว่ามันก็มันดีเหมือนกันเนาะ เข้าฉากคือด่าด่าทุกคำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สนุกดี <laughs> สนุกดีขอบคุณมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้พี่เบนครับ อ่ะคุณยายคุณยาย
ออกน้อยแต่ภูมิใจมากค่ะ
แต่ออกนะ <laughs> ปรบมือให้คุณปอมแปมนะ
ครับผมก็แป๊ดมาเพื่อโดนกระทืบตายนะครับตอนจบนะฮะ
<laughs> ครับผม
ก็ เอาจริงๆขอบคุณพี่วามากนะครับที่เลือกมารับบทแป๊ดตอนนั้นถามพี่วาไปว่าแบบเออทำไมเอาอู๋มาอย่างเงี้ยพี่วาก็เลยบอกว่าตอนนั้นมันเหลือเวลานิดเดียวแล้ว เองอ่ะน่าจะเป็นคนที่แบบทำได้ในระยะเวลาแค่นั้น ก็ไม่รู้ว่าผิดหวังหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสมาเล่นหนังเรื่องนี้ครับผมขอบคุณครับ
เย้ สุดท้ายแล้ววันนี้ภาพบรรยากาศมันดีมากนะทุกคนที่อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนักแสดงนะครับมีพี่ๆที่เป็น partner นะฮะลูกค้ารวมถึงแฟนๆด้วยนะครับที่มา support กันก่อนในรอบ premiere นะครับมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาแล้วก็ฝากพวกเขาเชิญครับ
ไม่มีอะไรมากเลยครับ วันนี้ดูฟรีแล้วนะ วันนี้ทุกที่นั่งไม่ได้ถูกนับในยอดของหนังเรานะ ตัวผมเองก็จะไปดูซ้ำแน่นอนครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนถ้าเกิดว่าชอบหนังเรื่องนี้ แนะนำเพื่อน แนะนำครอบครัว แนะนำพี่ๆน้องๆ ไปดูกัน 25 เมษายนนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ ขอบคุณที่มาในวันนี้นะคะ แต่ก็ ขอฝากด้วยนะคะ ทุกอย่างอยู่ในมือของทุกคนแล้วนะคะ ช่วยแบบพูดต่อ รู้สึกยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมไปชวนเพื่อนๆ ชวนทุกคนในครอบครัว แล้วก็อย่าลืมมาดูอีกรอบนะคะ หวังว่าทุกคนชอบแล้วก็ พูดต่อชวนทุกคนมาดูกันเยอะๆค่ะ ฝากด้วยค่ะ <laughs> พี่เบน
อุ้ยพี่ด้วยเหรอโอเค คือเป็นว่าพอเห็นหนังแล้วอะค่ะก็จะรู้เลยว่าแบบ ทุกคนตั้งใจจริงๆอะคือตอนเราถ่ายอะมันก็ไม่มีเพลงมันก็ไม่ได้ตัดต่อเนาะพอมันมีเพลงมันมีแบบทุกอย่างมารวมกันแล้วมันแบบเมื่อกี้ดูก็จะร้องไห้เหมือนกันนะรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นความรักที่แบบ ทำน่าสงสารอย่างงี้วะเนี่ย <laughs> มันทำยาย่าพี่เสียใจนะ <laughs> เศร้าจังเลย เป็นรู้สึกว่ามันเป็นบทที่แบบว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นนึกออกปะคือทั้งตัวไบร์ทเองตัวยาย่าเองแล้วก็แบบ คือเป็นว่าเรื่องมันสนุกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้อยากจะให้ดูจริงๆว่าสองคนนี้เขาเคมีแบบน่ารักน่ารักจริงๆแล้วก็เป็นบทที่แบบว่าทุกคนน่าจะรอดูเหมือนกันนะคะก็อย่างที่น้องๆบอกฝากด้วยนะคะ25 เมษายนทุกโรงภาพยนตร์นะคะขอบคุณค่ะ
ด้วยเหรอครับ
ด้วยเหรอครับ
อ๋อโอเคครับก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ฝากติดตาม เธอ ฟอร์แคช ด้วยนะครับ วันที่ 25 นี้นะครับ ก็ เอาจริงๆมันเป็นหนังเรื่องแรกของอู๋เลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากแป๊ดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็จะบอกว่า พี่ๆทุกคนตั้งใจทำงานมากๆ ทั้งพี่วาเองนักแสดงผู้กำกับและเอาย้ายมานี่ก่อน <laughs> แล้วก็ยายนะครับ แล้วก็นักแสดงอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ตั้งใจทำงานชิ้นนี้ออกมามากนะครับ ก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ คุณยายอยากพูดอะไรเล็กน้อยไหมหรือว่าไม่มี
ก็ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบนะคะ แล้วก็ไปลงแฮชแท็กนะคะ เธอ for cash ภาษาไทย love you to death debt เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้ขจรกระจายนิดหนึ่งนะคะ
นะอวยพรแล้วกันนะครับขอให้หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จมากๆนะครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในใจของคนไทยทุกๆคนนะครับแล้วก็อยากจะเห็นทุกคนเป็นนักแสดง 100 ล้าน200 ล้าน ถ้าเป็นไปได้นะครับ ยังไงขออวยพรแล้วกัน
ถึงจะร้องอุ๊ยอะไรอ่ะถึงจะมีน้ำตาบ้างแต่คิดว่าทุกคนออกจากโรงจะยิ้มเหมือนอิ่มในตอนจบแน่นอน
นะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะเธอฟอร์แคชนะคะ
เธอฟอร์แคชครับผมนะฮะ25 เมษายนทุกโรงภาพยนตร์วันนี้ส่งเสียงกรี๊ดส่งท้ายให้กับนักแสดงทุกๆคน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอให้เดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพครับ